รีวิวสั้นๆ แบบไม่สปอย เรื่อง Collateral สกัดแผนฆ่า ล่าอำมหิต เรื่องราวเกี่ยวกับชายหนุ่มคนขับแท็กซี่คนหนึ่ง ที่กำลังหาผู้โดยสารในยามค่ำคืน แต่ในระหว่างที่แท็กซี่คนนี้กำลังหาผู้โดยสารนั้น ก็ได้เจอกับผู้โดยสารที่พกความไม่ธรรมดามา ผู้โดยสารคนนี้นั้นเนี่ยแตกต่างจากคนอื่นๆมากนัก เพราะในคืนนี้เขาเสนอเงินให้คนขับแท็กซี่จำนวนเงิน 20,000 บาท เพื่อแลกกับการขับรถพาเขาไปสถานที่ต่างๆ ผู้โดยสารคนนี้เนี่ยได้บอกว่าเขาเนี่ยต้องการปิดการขายที่ดิน โดยที่ต้องแวะไป 5 แห่งด้วยกัน ไปล่าลายเซ็นต่างๆ ตามสถานที่ต่างๆ ซึ่งเมื่อถึงที่แรกนั้นก็เกิดเรื่องมีคนตายทันที และคนตายก็ดันตกมาที่แท็กซี่คันนี้ และคนที่เป็นคนฆ่านั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลเลย เขาก็คือผู้โดยสารคนนี้นี่เอง เมื่อแท็กซี่รู้ว่าผู้โดยสารของเขานั้นเป็นนักฆ่า เขาเนี่ยก็ปฏิเสธที่จะขับรถแท็กซี่คันนี้ทันที แต่ผู้โดยสารคนนี้เนี่ยกลับไม่ให้เขาหนีไป และจี้เขาเป็นตัวประกันเพื่อพาเขาเนี่ยขับรถไปฆ่าคนอีก 4 คน และแท็กซี่คนนี้จะเอาตัวรอดกับนักฆ่าได้หรือไม่ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป คุณต้องลองไปดู
Slow down. Shoot me.
หนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังแอคชั่นระทึกขวัญที่จะพาคุณเนี่ยไปพบกับทอมครูซผู้ซึ่งเป็นแต่พระเอกที่เราเนี่ยเคยดูกันมาบ้างเนี่ยก็จะมีเรื่อง Mission Impossible The Edge of Tomorrow แล้วก็เรื่องต่างๆอีกมากมายเลย ส่วนใหญ่นะบทของเขาเนี่ยจะเป็นแต่พระเอก และบอกเลยว่าระดับตัวพ่อแบบนี้เนี่ยหนังเรื่องไหนที่เขาเล่นเนี่ยบอกเลยนะว่าเรื่องนั้นเนี่ยไม่ธรรมดา โดยในเรื่องนี้นั้นเนี่ยเขาเนี่ยรับบทเป็นตัวร้ายที่เป็นตัวร้ายที่ทั้งโคตรหล่อและโคตรเท่เลย ซึ่งตัวบทผู้ร้ายตัวนี้เนี่ยเรามองว่ามันเป็นตัวร้ายที่มีชั้นเชิงนะ มันมีคำพูดที่คมคายมากเลยกับตัวละครตัวเนี้ย เวลาที่ทอมครูซสนทนากับแท็กซี่เนี่ยเรารู้สึกว่าตัวบทเองเนี่ยมันเอาเราอยู่มากๆเลย ตัวหนังเนี่ยไม่ได้เน้นฉากแอคชั่นมากนัก เพราะตัวหนังเนี่ยเล่นกับอารมณ์บทซะมากกว่า ในมุมมองของเราอะนะ เราว่าบทเนี่ยมันคมมากเลยมันมากพอที่จะทำให้เราเนี่ยจดจ่อได้อย่างอยู่หมัดเลย
I'm not up for this.
ในช่วงแรกนั้นเนี่ยต้องยอมรับตรงๆว่าหนังเนี่ยเปิดมาแบบเหนื่อยๆอยู่นะ เพราะมันเนี่ยกำลังปูนิสัยใจคอของคนขับแท็กซี่ หนังเนี่ยจะเริ่มสนุกได้เนี่ยก็ตอนที่ตัวละครทอมครูซออกมานั่นเอง ก็คือประมาณ 15 นาทีพอหนังเล่นไป พอหลังจาก 15 นาทีนั้นเนี่ยหนังเนี่ยมันก็จะเริ่มดีขึ้นสนุกขึ้นบทหนังเนี่ยมันค่อนข้างดีมากเลยนะ คือมันแปลกตรงที่ว่านักแสดงหลักจริงๆเนี่ยมันมีแค่2คนนะ แต่มันสามารถทำให้เราเนี่ยดูเรื่อยๆได้ อาจเป็นเพราะหนังเนี่ยไม่ยอมทิ้งฉากแต่ละฉากให้นานเกินไป พอมันจบอีเวนต์นี้ พอมันจบประเด็นนี้ หนังเนี่ยก็เอาประเด็นใหม่ใส่เข้ามาที่ตัวละครเลย นั่นทำให้เรื่องนี้เนี่ยรู้สึกไม่น่าเบื่อเลย เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะที่เราเนี่ยอยากจะแนะนำให้ไปลองดูกัน เป็นหนังปี 2004 ก็ประมาณ 15 ปีที่แล้วนะ แต่บอกเลยว่าเนื้อหาของมันเนี่ยเข้มข้นแล้วก็สนุกเอาเรื่องเลย แต่ก็จะมีบางตัวละครนะที่มันดูเด่นอยู่นะ แต่ตัวหนังเองเนี่ยกลับทิ้งตัวละครที่เด่นๆนั้นไป เรารู้สึกว่า เอ้ยถ้าเอาตัวละครนี้มาขยี้มาเล่นอีกนะเรามันน่าจะสนุกมากเลย ตรงนี้เนี่ยคือมันน่าเสียดายมากๆ ใครเนี่ยที่ชอบเรามาแนะนำหนังหรือซีรีส์เนี่ยก็ช่วยกดไลค์กด sub และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะสำหรับวันนี้ Movie TwoTone ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบุยบ๊ายบุยบ๊ายบุย